สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนคือเก่าครับผม พบพ้อกับช่างกวางแซ่บสะเดิดอีกแล้วครับพี่น้องนะครับผม กับเมนูแซ่บๆอีกแล้วครับผมพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้เป็นตำบักหุ่งคือเก่าครับผม มีไส้ทอดดักแด้ครับผม มีเห็ดลวกครับผม ดอกแคลวกครับผม มีเส้นเล็กพร้อมแซ่บๆครับผม กับตำบักหุ่งนัวๆคือเก่าครับผม มาพี่น้องครับผม มากินนำกันกับช่างกวางแซ่บสะเดิดครับผม บ่ต้องเว้าหลายให้เสียเวลาพี่น้องนะครับผม ลุยอย่างเดียวครับผม กับช่างกวางแซ่บสะเดิดพี่น้องนะครับ พี่น้องที่กำลังรับชมอยู่จังหวัดใดก็คอมเมนต์เข้ามาหาช่างกวางคือเก่าเด้อครับผมพี่น้อง ส่งซิกให้กันจักหน่อยนะครับผม ว่ารับชมอยู่จังหวัดใดนะครับผม มาพี่น้องมาลุยนำกันครับผม เดี๋ยวขอลองเป็นไส้ทอดก่อนพี่น้องนะครับผม ไส้ทอดกับตำบักหุ่งครับผมพี่น้อง ขอเป็นคำแรกแหกหมานคือเก่าเด้อครับผมพี่น้องนะครับ มาพี่น้อง คำแรกแหกหมานคือเก่าครับผม ความแซ่บยังคือเก่าครับผมพี่น้อง สุดยอดไปเลยครับผม ดักแด้พี่น้อง มีเส้นเล็กพร้อมครับผมมื้อนี้พี่น้อง โอ้ย นี่ครับผม เส้นเล็ก นัวๆแซ่บๆอีกคือเก่าครับผมพี่น้องมื้อนี้ นี่พี่น้อง ดอกแคลวกครับผม พี่น้อง ดักแด้ หยุมใส่เลยครับ นี่แหละพี่น้อง ทีเด็ดครับผม เมนูแซ่บๆคือเก่านะครับผม ไส้ทอดแซ่บๆพี่น้อง ตำส้มแซ่บๆ พี่น้อง คำโปมๆ ใหญ่ๆ คือเก่าพี่น้อง ดักแด้กับมันเอาให้พี่น้องเอ้ย โอ้ย พี่น้อง ไส้อ่อนทอด พี่น้อง ลุยครับ มาคักกับแม่นดักแด้พี่น้องเอ้ย มัน อิ่มแล้วล่ะครับผมมื้อนี้นะครับผม สำหรับเมนูแซ่บสะเดิดครับผม ก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้ช่างกวางแซ่บสะเดิดคือเก่าเด้อครับผม สำหรับมื้อนี้ช่างกวางกับเมนูแซ่บสะเดิดก็ต้องขอตัวลาไปแล้วครับผม พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับพี่น้อง สวัสดีครับ